ชรก็เข้ารอบลึกลึกไม่พอ เป็นแชมป์ด้วยครับ ตอนที่มีผมอยู่ด้วยตอนนั้นเป็นพระจริงๆด้วยนะเป็นพระมหาสมปองตาลปุตโต กรรมการในรายการก็ทักเอ้าแล้วอาจารย์ ไงอ๋อท่านเมตตาท่านจริงท่านจะแค่แนะนำมุกเฉยๆแต่ท่านก็เลยอ่ะ อยู่ในนั้นเลยละกัน ผมจำชื่อรายการไม่ได้นะครับเป็นคนที่น่ารักมากครับพี่อรชรครับน่ารักมากๆนะครับอ้าวเคยไปช่วยงานบ้านผมด้วยนี่ที่โรงเรียนบ้านป่าว่าน ตำบลห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ วาเลนไทน์ทำอะไรกันบ้างเนี่ยผมถามเชยไปไหมเนี่ย
โอ้
ไปทานข้าวไปดื่มไปดริ้งไปเที่ยว ไปดูหนังฟังเพลง
ขอคำคมวาเลนไทน์หน่อยค่ะ
คำคมวาเลนไทน์เลยครับ คำคมวาเลนไทน์โอ้โหผมโพสต์ไปเยอะเลยนะไม่อ่านนะเราอ่ะไม่ติดตามอ่ะน้อยใจแล้วเนี่ย
ไม่ได้ติดตามนะคะ
บ้านฟ้าสิติดตามสิ13โพสต์อ่ะ เชิญทีมงานตอนนี้ขอร้องแล้วความรักก็เหมือนกัญชา แรกๆก็ฮาหลังๆเริ่มหลอน เอาแบบฮาแล้วกันเนาะ แล้วผมก็ไปถามคนว่าวาเลนไทน์นี่อยู่ทีมไหนระหว่างโสดกับมีคู่ ทีนี้ผมไปเห็นใน โซเชียลเรานี่แหละผมเลยเอามาถามอ๋อมันเป็นสติกเกอร์ ใครอยู่ทีมโสดใครอยู่ทีมมีคู่ เนี่ยอยู่ทีมไหนบอกมาผมก็เลยเอามาเลียนแบบวาเลนไทน์นี่โสดหรือมีคู่สู้อยู่ทีมไหนว่ามายาซ่าขุมตาเด้ นะครับ ก็เลยถาม ความรักก็เหมือนแท็กซี่ปฏิเสธทุกทีทั้งที่ยังว่าง ห่มจีวรเขาเรียกเป็นพระห่มผ้าด้วยนะจ๊ะเขาเรียกเป็นห่วง มีคนหนึ่งมาเม้นห่มจีวรเขาเรียกเป็นพระห่มผ้าขาวนะจ๊ะเขาเรียกเป็นศพ ชอบอะเวลาคนมาตอบเม้นแล้วมีต่อมุก มีต่อยอด ความรักก็เหมือนเทียนไข ดูสว่างไสวแต่ก็มีน้ำตา บางคนทำตัวเหมือนคนแปลกหน้าทั้งที่เคยแก้ผ้าต่อหน้าเรา เคยแก้ผ้าน่าจะเป็นลูกแหละตอนเด็กๆแก้ผ้าต่อหน้าพ่อแม่โตขึ้นมาวาเลนไทน์แล้วไม่สนใจพ่อแม่เลยทำนองเนี้ย ความรักก็เหมือนกาแฟ แรกๆก็ใจสั่นหลังๆก็ตาสว่าง หลายก็พอย่อมดูกาแฟอาจจะดำแต่หัวใจคนทำสีชมพู พอใจได้ยังครับ แฮปปี้มีความสุขนะ ก็ทุกครั้งที่โพสต์ก็อยากให้คนมีความสุขครับและทุกครั้งที่ผมอ่านเม้นต์ผมก็มีความสุข ยิ่งคนที่ตกใจ ยิ่งคนที่มาเม้นต์แบบสนุกสนานอ่ะคิดได้ยังไงเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยขอบคุณคุณออฟนะครับ นะก็ชอบมวนเนี่ยกันมันว่าให้ผู้อื่นมวนอย่างเดียวสมมติให้คนอื่นเห็นเขามวนน้ำได้สมมติ นะครับเนาะ สันเขาแรงครับหยังน่าจะเป็นบาอินซีของแพรรี่ครับ แล้วก็มีลาบก้อยซ้อยแซครับพี่กรุงกับน้องชิ บ้านพี่ชายที่นับถือกัน นะครับ ก็จริงๆผมจะนอนแต่บ้านเขานั่นแหละครับหลังๆจอดรถยาก ก็เลยหาที่นอนใหม่ พี่ประสิทธิ์ก็มีบ้านหลังหนึ่งให้ไปนอน3 ชั้น แกไปให้คนไปตัดหญ้าไปล้างไปถูไปเช็ดไปเตรียมอย่างดียังไม่ได้เข้าไปสักวันนะครับเดี๋ยวสักหน่อยก็จะไปพอวันนี้จะไปแกบอกแกอยู่แถวมีนบุรี นะครับก็เลยมาบ้านน้องอีกคนหนึ่งครับที่รู้จักกันสนิทกันสนิทมากตอนนี้ก็น่าจะอยู่ดูอยู่ในไลฟ์นี่แหละครับ แต่ผมจะอยู่เป็นคล้ายๆบ้านผมแล้วครับ สิมาอยู่หลายก็เจ้าของบ้านมานะครับถ้ามากรุงเทพก็คงมาพักที่นี่เพราะบรรยากาศดีมาก โอ้บรรยากาศดีครับดีเนี่ยมองจอดรถกว้างครับในบ้านก็2-3 คันนอกบ้านอีก8 คันคนละ ดีหลายกล้ากินขนมมาเลยทานได้ใช่ไหมเนี่ย ไม่ปลิวไม่อะไรใช่ไหม
ได้
ไอ้หยังกับระแวงครับ
ไปแล้ว
ขยับตัว โชคดีนะครับ พบกันใหม่ น้องนุ่งไปธุระต่อครับ ซองดูก็จะไปงานแต่ง น้องคนหนึ่งก็ไปพัก ผมก็ว่าจะงีบเอาแรงเท่าไหร่ครับ ตื่นมาก็ไปตะวัน ตะวันสาดแสงแดงกา เจอกันที่พูดได้ใช่ไหมต้องขออนุญาตกันเมียแนมนาละเฮ็ดจังสี่ก็คือว่าบ่ได้กันเมียแบบ ตะวันแดงแจ้งวัฒนะเจอกันนะครับประมาณ 4-5 ทุ่มเนาะ ตะวันแดงยิ่งดึกยิ่งดี
เอาแพรรี่ขึ้น ไลฟ์แน่จ้ะเขาอยู่กับฟอ
อยู่กับฟอร์ดมั้งถ้าน้องอยากให้ผมเข้าไปทักแพรรี่หน่อยก็ได้พี่ปองไลฟ์อยู่อยากให้เข้าไหม อยากให้เซลไหมล่ะ ดูไปดูน้องสิ
เขาไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้ไลฟ์
ไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหมน้องไม่รับงานเนี่ยวันเนี้ย แต่ไม่ได้แปลว่าไลฟ์ไม่ไลฟ์นะ รู้แต่ว่าน้องไม่รับงาน รู้แต่ว่าน้องมารับงานครับวันนี้ว่าน้องบอกกับผม ไม่รับงานนะ
จะ PK เล่นไหม
PK เล่นกันไหมล่ะอวดของใครของมันไหมล่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่ PK ตรง
PK กับใครดี
ก็สุ่ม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 ด้วย
สุ่มอีกแล้วเหรอ เอาไหม อยากสุ่ม PK กับผมไหม ไม่ได้ PK นานละจนจำปุ่ม PK ไม่ได้แล้วเนี่ย ปุ่ม PK จะปุ่มไหนนะPK PK PK นี่เขาเรียก PK หรือเปล่าเนี่ย
จากสอง
ซ่องลาซ่องไปเนี่ย ซองดูไปหรือยัง ปุ่ม PK จะละไอจำไม่ได้แล้ว เข้าหัวใจให้หน่อยนะครับยังไม่ถึงแสนเลยนะครับ 68,000 เอาสัก 200,000 อ่ะไม่น่าจะถึงล้านยากอยู่ PK กดปุ่มไหน PK ปุ่มไหน PK
เดี๋ยวผมจะเดินทางไปงานก่อนนะครับ
ได้ครับแต่คุณต้องกด PK ผมก่อนครับกดตรงไหนครับผมจำไม่ได้แล้ว
ก็จะ PK ใครคนทั่วไปเลยไหม
ก็ไปเลยครับ
เอาเป็น auto ไปเลยนี่เชิญใครก็ได้เชิญแบบอัตโนมัติเลย
เมื่อกี้กดตรงไหนนี่เหรอ
ใช่ฮะกด
ตรงผู้จัดนี่เหรอ
ผู้จัดฮะเราเป็นผู้จัด
มา มา สวัสดีครับพี่สมปองครับกับพี่ซองดูครับนี่น้องอะไรครับ
อุ้ยจริงไหมเนี่ยใช่จริงไหมคะ
พี่สมปองรู้จักไหมเนี่ยรู้จักพี่สมปองกับพี่ซองดูเหรอ
<laughs> รู้จัก
อ๋อคำคมวาเลนไทน์หน่อยหรือคำพูดตลกตลกวาเลนไทน์หน่อยสักหนึ่งประโยคก่อนที่พี่จะพูดให้ฟังน้องพูดให้พี่ฟังก่อน
ไม่พี่เกริ่นมาก่อนเพราะว่านี้ไม่รู้คำคมอะไรเลยเพราะว่าไม่มีแฟน ไม่มีแฟน
เขากลัวเราหรือเปล่า
ไม่เขาน่าจะแบบ
ไม่เราเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าล่ะ
น้องน่าจะไปกดผิดปุ่มน้องเหมือนกำลังจะพูดอะไรสักอย่างเมื่อกี้เนี่ยน้องน่าจะลืมข่าว
ลืมไป ลืมไป ครับ
พี่เต้คาราบาวสวัสดีพี่
ไม่ใช่พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่นะ
พี่เต้สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับอาจารย์ ครับอาจารย์ครับ
โอ้รู้จักผมนะฮะพี่เต้
วันที่ 7
ครับผมรู้จักครับอาจารย์
พี่เต้อยู่ที่ไหนยังไงเป็นคนจังหวัดอะไรคะเอาแบบนี้น่าจังอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ขอนแก่นครับผม
ตำบลอำเภอเลยครับ ตำบลอำเภอไหนฮะพี่เต้
ครับผม
คนอำเภอไหนคนอำเภอไหนขอนแก่นน่ะ อำเภอเมืองเลยติ โอ้ของพี่เต้ค้างๆนะของพี่เต้นะ
นี่ พี่เขาไม่ดี
เน็ตบอดีเลยพี่เต้ พี่เต้เน็ตบอดีออกกันเลยเด้อไอเด้อพี่เต้คาราบาวนะครับโอ้ตั้งแต่ดูคาราบาวมาก็เพิ่งเจอพี่เต้นี่แหละ
คนตื่นทำได้ไหมคะ
คนตื่นทำมีนะครับท่านมีเบอร์ผม พี่เต้ต้องกดออกก่อนนะพี่เน็ตพี่ไม่ค่อยดีพี่เต้ เน็ตไม่ค่อยดีเต้ไอเน็ตไม่ค่อยดีเต้
ครับผมครับผม
เน็ตไม่ค่อยดีพี่เต้จ๋า กินข้าวแรงไป คุณแพรรี่เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้สบายดีมีความสุขมากเลยครับวันนี้ไม่รับงานด้วยน่าจะเต็มเหนียวเลยทีเดียวเชียว กดให้พี่เขาออกยังไงเรากดไม่ได้ใช่ไหมพี่ต้องออกเองใช่ไหม
ของฟอง ของฟอง
พี่เต้จ๋า
ฟอง ของฟอง
พี่เต้จ๋า พี่เต้เน็ตไม่ค่อยดีเลยอ่ะพี่ใช้เน็ตรายวันแน่เลยพี่ หรือไม่ก็เราก็เลือกคนคุยเลยก็ได้เนาะใช่ไหม
ได้
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณอะไรนะเนี่ยคุณอะไรคะ สวัสดีครับ รบกวนหรือเปล่าครับทำอะไรอยู่ครับสะดวกไหมครับ
อ๋อ ไม่รบกวนค่ะ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
นั่งฟังเพลงอยู่ค่ะ
ชื่ออะไรครับพี่อะไรครับเนี่ย
บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ
ชื่อน้ำค่ะ อยู่อุดร
อยู่ไหนคุณน้ำอยู่ที่ไหนเนี่ย
อุดรค่ะ
ถึงจะบ่ได้แต่ใจมันรู
นี่ฟังเพลงเพราะไปเลยอ่ะ
้ ไปแอบมีใคร
คุณไม่ฟิลยังไม่เราฟังเพลงใน TikTok ได้เลยใช่ไหม
เป็นชู้
อะไรนะคะ
ให้ความรู้ผมหน่อยเราฟังเพลงแบบใน TikTok ได้เลยใช่ไหมไม่ปลิวไม่อะไรใช่ไหม
หัวใจ
ตอนนี้ได้
ไม่นะ
เขา
เนาะ
หนูก็เปิดฟังตั้ง
สุขซ่อนความเศร้า
ชั่วโมงกว่าๆแล้ว
อมใจหนา
เคยฟังเพลงให้บุญนำพาสมปองนครสงฆ์ไหมพี่
วเหน็บ
cover ฟังให้พี่หน่อยสิ
กลืนก้อนความเจ็บ
ให้บุญนำพาสมปองนครไทยสงฆ์
แป๊บนึงนะคะ
ต้องฝึกใจเย็น
ไม่จะแซวพี่นะพี่เขินอยู่นะ
เป็นดาว
<laughs> หนูยังไม่ได้ว่าเลยเลย
เป็นเรา
พี่ก็ออกตัวไปก่อนอ่ะหนูก็เขินอ่ะ
ยามที่เขามองดู
บุญนำพาใช่ไหมคะ
ทั้งที่รู้
นี่อารมณ์แบบเหมือนดีเจไหมหรือว่าเปิดฟังเองไปเรื่อยๆเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ว่านอนกอดคน
เปิดเรื่อยๆค่ะ
ที่นอกใจถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย
เปิดเรื่อยๆไลฟ์เล่นๆเฉยๆค่ะ
โอ้ยเคาะกระจกให้น้องด้วยนะครับเคาะกระจกให้น้องด้วยนะ เคาะหน้าจอ
ของใครนะคะ
เคาะหน้าจอผมเรียกเคาะกระจกอยู่เรื่อยเลย ให้บุญนำพาจะต้องเป็นเวอร์ชันสมปองนครไทยสงฆ์นะ
ให้บุญนำพา
ประมาณ เราเว้นวรรคแล้วก็สมปองนครไทยสงฆ์ตอนนี้200,000วิวแล้วดูให้พี่หน่อยเผื่อมันจะไป201,000ถ้าน้องทนฟังเพลงนี้จบได้น้องฟังได้ทุกเพลงในโลกใบนี้
ของใครนะคะ
พี่ไป cover เขา ให้บุญนำพาแล้วก็เว้นวรรคสมปองชื่อพี่เองสมปอง
แป๊บนึงนะคะ
โอ้ขึ้นยากเนาะ
มันหนูหาในไอเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวกใน
อ๋อ
โน้ตบุ๊ก
ตอนในโน้ตไม่ใช่บ้านแดงไม่ใช่อะไรใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไรค่ะ ฟังตามสบายเลยก่อนไม่ต้องฟังเพลงหรอกพี่แซวเฉยๆ โอเคงั้นฟังเพลงต่อนะไม่กวนละ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ย เดี๋ยวแล้วเหรอ
เจอแล้ว
เป็นเพลงที่ร้องไม่เห็นหน้าพี่ไหม
เห็นแต่เอ็ม <laughs>
เดี๋ยวพี่ขอฟังเสียงหน่อยเสียงพี่หรือเสียงต้นฉบับ
มอง
อย่างพี่เอง
เมื่อที่เจ้านั้นย่างเข้ามา เจ้าหูบ่นอนน้องลา
พอทนฟังได้ไหม
ฟ้าเปิดช่องส่ง
<laughs> โอ้ยเสียงเพราะอยู่เพราะมากเลย
เพราะดูแล้วเราเป็นนักฟังเพลงนี่ใช่ไหมชอบฟังเพลงนี่ใช่ไหม
ภาพมา ลมโชคชะตาบันทอนชีวิตแทบสู้บ่ไหว
เดี๋ยวดูหน้าตานักร้องกัน
โชคดีที่ชีวิตอาย มีเจ้าเข้ามา
ขอบคุณที่ติดตามไลน์นะคะ
ประคอ ง
ชื่ออะไรครับ
สิยกให้น้องหมดทั้งหัวใจของอายดวงนี้
เออใช่จริงด้วย
ก็จักว่าบุญที่มี
รู้จักพี่ไหมเนี่ย
สิหนุนส่งอายได้
ไม่รู้จักค่ะ
เคยรู้จักพระมหาสมปองตาลปุตโตไหมที่เป็นนักเทศน์อ่ะ
สักใจ หลายครั้งที่เจอปัญหา
นักเทศ
ยังพากันก้าวผ่านพ้นที่เจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ
ที่ว่าดังๆช่วง ดังๆใช่ไหมที่เทศดีๆอะเหรอ
ที่เคยดังอ่ะที่พี่เคยดังมากเลยพี่เคยดัง
เท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ
หนูไม่ค่อยอันนี้กับโทรศัพท์สักเท่าไหร่
ว่า
เต่าในกระดองเอ๊ะ
หรอ หนูชอบเล่น
อยู่ในกระดอง
สายแน่
โน้ตบุ๊กเหรอ
จงหนาวสอง
อะไรนะคะ
เงาใส่กัน
ชอบเล่นโน้ตบุ๊กอย่างนี้เหรอ
แน่เด้อ ศาสตร์
โทรศัพท์ไม่แทบไม่ได้จับเลยอะทำแต่งาน
เอาได้ พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจร
เหรอ เขาบอกว่า
ไปใส่
เวอร์ชันอาทิตย์สมปองก็โอเคมีพี่คนหนึ่งบอกว่า
ทำ
อะไรนะ
ลำ
อักเนาะมาหา
หักแท้
เวอร์ชันอาทิตย์สมปองโอเคเอามาจากรู้จักแต่ไหมไทยครับนะ
ยอดไป ลาบุญ
ต้นฉบับก็ไหมไทยดังมาก
แต่ง
พี่เคยดังไง
เป็นคู่กันไป
ก็หาเรื่องตาเลยครับ
ตลอดช
ตาเล็กกันเวลาดูจอโทรศัพท์เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปเอาแว่นแล้วครับ
ี วิต
แบบตาหน่อยๆจะได้ไหมเธอ
บ่มีคำสัญญาใด
พอค่ะพ่อก่อนหนูร้องอยู่ค่ะ
ๆแค่
<laughs>
จากหัวใจ
หนูร้องอยู่เลย
ที่ยกให้เจ้าเบิด
แต่ถ้าเราร้องเพลงใน TikTok ไม่ได้ใช่ไหมจะปลิวใช่ไหมถ้าเราร้องเยอะไปลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ที่ อาย สา
ไม่นะคะไม่ปิว
ให้ได้เป็นผู้สมดังมโนมา
ร้องได้ใช่ไหมครับ จริงใช่ไหมเธออันนี้พี่
ใช่ค่ะ
นัดกันแล้วกับ
นะพี่ไม่ได้แบบลองภูมินะพี่ถาม